สวัสดีครับท่านผู้ชม คลิปนี้จะขอแนะนำวิธีการดูว่ากองทุนรวมกองทุนไหนที่เหมาะกับเรา ผมขอแนะนำให้ใช้แอปพลิเคชันของ k-my funds ซึ่งได้เคยแนะนำวิธีการสมัครไว้ในวิดีโอในช่องปั้นน้ำเป็นตัวคุณแล้ว มาคลิปนี้ หลังจากที่เราสมัครแอปพลิเคชัน k-my funds ได้แล้วเราก็เข้ามาในหน้านี้เราก็ไปกดที่เมนูข้างบน ไม่ว่าท่านจะอยู่หน้าไหน ท่านสามารถกดเมนูข้างบนขวามือบนได้ แล้วเข้าไปที่ Smart Match ระบบก็จะเลือกกองทุนที่เหมาะกับเราสำหรับตัวอย่างในที่นี้ ระบบก็คำนวณหากองทุนที่เหมาะกับเราสำหรับของผมก็มี 3 ตัว KUSA-A (D Dog ที่มีปันผล KUSX NDQ A (D Dog ที่มีปันผลเช่นกันสองตัวแรกเนี่ยผมมีอยู่ในพอร์ตอยู่แล้ว แต่ตัวสุดท้ายนี่ผมยังไม่ได้ซื้อ ก็จะคลิกเข้าไปดู ถ้าเกิดเป็นกรณีของท่านผู้ชมค้นหา Smart Match เมนู Smart Match แล้วเขาบอกอะไรก็ขึ้นมาก็ควรจะลองเข้าไปดูอย่างนี้ผมลองเข้าไปดูกัน K-Fix XL ใช่ไหมเขาอ่านว่า K กองทุนเปิด K-Fit Allocation XL ลองเข้าไปดู ไม่มีปันผลนะครับ เป็นกองทุนผสมที่ลงทุนในหน่วยลงทุนของกองทุนรวมทั้งในและต่างประเทศ ประเภทกองทุนเป็นตราสารหนี้ในและต่างประเทศ ค่าธรรมเนียมการซื้อ 0.5% ค่าธรรมเนียมการขาย 0.5% ปกติแล้วค่าธรรมเนียมการซื้อกับการขายเนี่ยบางกองทุนก็เสียเฉพาะค่าธรรมเนียมการซื้อ บางกองทุนก็เสียเฉพาะค่าธรรมเนียมการขาย แต่กองทุนนี้เสียทั้งค่าธรรมเนียมซื้อและขาย ลงทุนขั้นต่ำ500 บาท ต่อไปเราเข้ามาดูหนังสือชี้ชวน เราควรจะอ่านหนังสือชี้ชวนก่อนที่จะซื้อกองทุน ในนี้เขาก็บอกว่าเป็นกองทุนผสม กองทุนรวมหน่วยลงทุน กลุ่ม Aggressive Allocation ลงทุนในกองทุนรวมทั้งในและต่างประเทศ มีนโยบายลงทุนในตราสารทุนตราสารหนี้ หรือทรัพย์สินทางเลือก ทรัพย์สินทางเลือก ก็มีผลประกอบการ รายละเอียด ก็ ค่อนข้างจะ ละเอียด เดี๋ยวนี้เขาพัฒนารูปแบบใหม่มี QR code ให้ ดูข้อมูลด้วยเอามือถือสแกนได้ ก็ ผมว่าจะซื้อเหมือนกัน เขาแนะนำก็แสดงว่าดีจริง <laughs> แต่ว่าทุกอย่างมีความเสี่ยงก็ อย่าไปลงคาดหวังอะไรมากครับ ก็ขอให้โชคดี มีความสุขในการลงทุน สมหวังในการลงทุน ก็ขอให้ประสบความสำเร็จครับ สวัสดีครับ นี่ก็เป็นตัวอย่างนะครับ ท่านอื่นอาจจะเจอคนละตัวกับผมนะครับ